สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอาจารย์ยุทธนะครับทาง YouTube Channel นะครับผมคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์นะครับเดือนพฤษภาคมนะครับ 2562 ปีนี้นับว่าเป็นปีมหามงคลของปวงชนชาวไทยอันเป็นหาได้ยากยิ่งเนื่องจากจะมีพิธีนะครับพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 6 พฤษภาคม ประเทศไทยนะครับจะมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะครับอย่างเป็นทางการแล้วนะครับทีนี้เนี่ยด้วยบุญบารมีของท่านก็สามารถที่จะปกปักรักษาเกณฑ์ร้ายบางเกณฑ์รวมไปถึงเกณฑ์ดีที่ดีอยู่แล้วก็จะส่งเสริมขึ้นไปนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามรับชมได้ในคลิปนี้นะครับข้อดีนะครับของชาวราศีมิถุนต้องเรียกได้ว่าเริ่มก่อนเลยนะครับ เนื่องจากว่าชาวราศีมิถุนที่ผ่านมาไม่ค่อยดีแต่ในขณะนี้จะเริ่มดีขึ้น บ้างนะครับสาเหตุที่ดีขึ้นบ้างเพราะดาวพระเสาร์ก็ยังคงทำมุมแช่อยู่แต่จุดที่ดีจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากวันที่ 8 นะครับ พฤษภาคมจะมีดาวเกตโคจรยกย้ายราศีในวันที่ 8 เวลา 24:46 น.และดาวอังคารนั้นนะครับจะโคจรมาทับราศีเกิดของท่านนะครับดาวอังคารนั้นจะโคจรมาทับตั้งแต่วันที่ 7 นะครับเวลา 21:08 น.เมื่อดาวพระอังคารโคจรมาทับกับพระราหูจะเกิดคู่ธาตุลมในเรือนลมคือเรือนของท่านเองเรียกว่าอสีติธาตุลมตัวท่านเองจะมีกำลังวังชาเพิ่มมากขึ้นจะมีความกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วว่องไวมากกว่าเดิมจากเดิมที่เคยเฉยชาก็จะทำงานได้ดีขึ้นทำงานได้เข้าเป้าขึ้นทำงานได้สำเร็จขึ้นนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีก็เล็งดวงชะตาแปลว่าผู้ใหญ่ที่เคยมองข้ามก็จะเห็นผลงานของท่านได้อย่างโดดเด่นขึ้นนะครับแต่ระยะเวลาเนี่ยเขาก็ยังคงอยู่ที่ราศี ธนูเป็นเกษตรอยู่นะครับจนถึงวันที่ 24 เมื่อวันที่ 25 นะครับพฤษภาเขาก็จะเดินถอยหลัง ยกย้ายสู่ราศีพิจิกอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังปัญหาหน่อย แต่ในแง่ดีนะครับยังมีจังหวะที่ดีคือหลังวันที่ 12 พฤษภาดาวพระศุกร์ยกย้ายราศีตั้งแต่เวลา 11:52 น.พระเกศก็อยู่ในเรือนปุตตะดาวพระศุกร์ก็โคจรอยู่ในเรือนลาภะนะครับ ช่วงเวลานี้แล้วแถมดาวพระอังคารกับดาวพระราหูก็ร่วมกันอีก ปุตตะลาภะ มีโอกาสนะครับที่คุณจะถูกหวยรวยเบอร์พอดาวพระเกศแปลว่าฝันเห็นอะไรหรือว่าบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ จะมีโอกาสสำเร็จตามนั้นนะครับอันนี้ต้อง ชี้แจงเป็นจุดที่ดีของชาวราศีมิถุนเลยนะครับต้องเรียนให้ทราบตามตรงอย่างนี้เลย ในขณะเดียวกันนะครับเขาบอกว่า จะมีจุดเสียเพราะว่าดาวพระพุธอันเป็นดาวประจำตัวประจำตนจะย้ายนะครับตั้งแต่ 13 พฤษภาพออยู่ในเรือนวินาศแล้วเนี่ยมันจะต้องระมัดระวังบ้างในเรื่องของคำพูดคำจาการพูดการคุยเคยพูดเยอะพูดมากขอให้พูดน้อยลงสักนิดนึงนะครับอาจจะมีจุดช้ำได้บ้างแต่เรื่องของการเงินการทองนะครับยังถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีรวมไปถึงอาจจะมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์ด้วยซ้ำไปแต่ในจังหวะเรื่องของความรักนะครับ ตลอด 24 วันแรกตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 24 พฤษภาถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีเพราะดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นเกษตรแต่เมื่อเขาโคจรนะครับเดินถอยหลังยกย้ายสู่ราศีพิจิกจะเป็นมุมอริของท่านแปลว่าความรักอาจจะต้องเริ่มมีปัญหาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนส่วนการงานนะครับการงานก็เช่นเดียวกันเพราะว่าชาวราศีมิถุนมีดาวงานและดาวความรักคือดาวพฤหัสบดีเดียวกัน1ถึง24 พฤษภาก็ถือว่างานดีนะครับอาจจะมีการเหน็ดเหนื่อยในการต่อสู้บ้างแต่ท่านก็มีแรงกำลังวังชาเพราะตัวท่านเป็นอสีติธาตุลมแล้วในห่วงช่วงเวลาดังกล่าวในขณะเดียวกัน 24 วันแรกการงานก็มั่นคงไม่มีใครสามารถทำอะไรท่านได้แต่หลังจากวันที่ 25 พฤษภา เวลา 17:10 น.ดาวงานของท่านยกย้ายเข้าสู่มุมอรินะครับ ที่ราศีพิจิกย่อมทำให้งานอาจจะมีอุปสรรคฟันฝ่าบ้างเหน็ดเหนื่อยยากบ้างนะครับขอให้อดทนต่อสู้กันไปนะครับ แต่ในจังหวะเรื่องอื่นๆเช่นการเงินที่ผ่านมาดวงไม่ค่อยดีความรักที่ค่อยพังยังถือว่าเดือนนี้ดีกว่าเดือนอื่นๆที่ผ่านมาในช่วงต้นเดือนนะครับนี่คือ ข้อดีของชาวราศีมิถุนนะครับถ้าท่านใดที่มีแผนมีโปรเจกต์ที่อยากจะทำอยู่แล้วแต่ไม่มีกำลังไม่มีแรงรู้สึกว่าอ่อนเพลียเมื่อดาวอังคารโคจรมาเป็นอสีติธาตุลมที่ราศีมิถุนของท่านแล้วเมื่อไหร่นะครับเมื่อนั้นความมีกำลังวังชาของชาวราศีมิถุนจะเริ่ม ฮึดขึ้นเริ่มสู้ขึ้นมีความกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วว่องไวขึ้นจากเดิมวันหนึ่งเคยทำงานได้ชิ้นเดียว ในเดือนนี้ท่านจะทำได้3งาน2งานเป็นต้นรวมไปถึงนะครับ เรื่องของ ความรักช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์เนื้อหอมได้เพราะดาวพฤหัสบดีเล็งดวงชะตาและเป็นเกษตรจะมีความมั่นคงขึ้นถ้าโสดอยู่มีโอกาสจะเจอคู่แต่ถ้าเกิดท่านใดนะครับที่ แต่งงานแล้วแปลว่าช่วงเวลานี้ความรักจะดีแต่เน้นย้ำอีกทีหลังจาก 25 ไปแล้วอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้บ้างนะครับก็เป็นปกติของดวงชะตาตลอดระยะเวลาเดือนพฤษภาคมนี้ถือว่าชาวราศีมิถุนก็มีจุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับในขณะเดียวกันดาวมฤตยูก็โคจรเป็นลาภะแก่ดวงชะตาของท่าน ไม่คิดจะถูกหวยถูกเฉยนี่ก็เป็นไปได้นะครับเช่นว่าแทงไปเล่นๆไม่คิดซะหน่อยเอาถูกจริงช่วงนี้เดือนนี้คิดว่าราศีมิถุนจะดวงดีขึ้นกว่าที่ผ่านๆมาแล้วก็เรื่องของเสี่ยงโชคเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้ลุ้นมากกว่าเดือนอื่นๆด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับลัคนาราศีมิถุน ไม่ได้แปลว่าใครที่เกิดเดือน มิถุนายนนะครับแต่คนต้องเป็นลัคนาราศีมิถุนที่เกิดจากการคำนวณแบบละเอียดเจาะลึกนะครับ ถ้าท่านใดไม่ทราบสามารถร่วมสนุก กิจกรรมกับผมได้ทุกวันอังคารเวลา 20:30 น.เราจะมีการไลฟ์สดแล้วก็ มีการคำนวณลัคนาให้ฟรีนะครับไม่เสียสตุ้งใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ทั้งหมดที่กล่าววันนี้ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีมิถุนที่จะเกิดขึ้นตลอดเดือนพฤษภานะครับท่านใดที่ถูกใจคำพยากรณ์ของผม อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกด Subscribe เพื่อติดตามและเป็นกำลังใจให้แก่ผมอาจารย์ยุทธและทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ